มันเป็นทั้งรากฐาน เป็นทั้งพื้นฐาน และทั้งภูมิฐาน เป็นวัฒนธรรมและเป็นอารยธรรมของประเทศเรา
เป็นความภาคภูมิใจที่ท่านอาจารย์นวรัตน์เนี่ยใช้คำว่าภูมิฐาน นะครับ แล้วก็เป็นรากฐาน แล้วก็ในขณะเดียวกันเป็นพื้นฐาน
ถ้ามันบรรลุตาม จุดประสงค์อันนี้นะฮะเราก็ส่ง ศิลปวัฒนธรรมและวิถีของเราเนี่ยไปเป็นสินค้าในระดับโลกได้ครับ
งานนี้เป็นการระดมความคิดเห็นครั้งแรกที่เราจะมี สามสี่ ครั้งต่อไป คือเราจะไปแต่ละภาค นี่เริ่มที่ภาคใต้ แล้วต่อไปก็จะเป็นภาคทางอีสานหรือทางภาคเหนือ แล้วก็ภาคกลาง ที่เราต้องการก็คือต้องการระดมความคิดเห็นของผู้รู้ผู้เกี่ยวข้อง ในเรื่องของภาษา และก็ปัญญาแผ่นดิน เรื่องของภาษาและเรื่องของปัญญาแผ่นดินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่ง สังคมไทยเรา ไม่ได้ ดูแลเท่าที่ควร เราคิดว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยอย่างมาเลเซียเนี่ย มีเดวันบาซ่า คือสถาบันภาษา เดวันก็คือเทวดาเนี่ยนะ บาซ่าก็คือภาษา สถาบันภาษา รวมทั้ง สภาศิลปะแห่งจาการ์ตาด้วย ซึ่งน่าเสียดายผมก็ไปจาการ์ตาหลายครั้งแต่ไม่ได้ไปไปเยี่ยมชม ก็คิดว่าเราจะได้แลกเปลี่ยนกันและช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพราะว่าเราอยู่ในภูมิภาคเดียวกัน
จริงๆแล้วเนี่ยวัฒนธรรมรากฐานของเมืองไทยเนี่ยทุกภูมิภาคเนี่ยมีอัตลักษณ์แล้วก็เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจที่ท่านอาจารย์นวรัตน์เนี่ยใช้คำว่าภูมิฐาน นะครับ แล้วก็เป็นรากฐานแล้วก็ในขณะเดียวกันเป็นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นในเรื่องของภาษา งานวรรณศิลป์วรรณกรรม แม้กระทั่งงานที่จะต้องไปอวดใน ประเทศเพื่อนบ้านหรือ ทั้งทั่วโลกเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ งานเขียนงานอ่านนะครับ งานวรรณศิลป์วรรณกรรมทั้งหลายเนี่ยนะครับเราจะอวดชาวโลกนะครับ แลกเปลี่ยนกับชาวโลกได้อย่างไรนะครับ ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยเรามีแหล่งเรียนรู้ทางศิลปะวัฒนธรรมนั้นเนี่ยเราทำยังไงให้มันมีชีวิตแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วม
ความสำคัญของ สถาบันภูมิภาษาและปัญญาแผ่นดินที่จะมาเกื้อหนุนให้คนทำงานในในเรื่องวัฒนธรรมจนกระทั่งไปถึงเรื่องภูมิปัญญาพื้นบ้าน จะสามารถที่จะส่งคุณค่านี้ออกมาได้อย่างไรถ้ามันบรรลุตาม จุดประสงค์อันนี้นะฮะเราก็ส่ง ศิลปวัฒนธรรมและวิถีของเราเนี่ยไปเป็นสินค้าในระดับโลกได้ครับ
อย่างวันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของ ทางมาเลและทางอินโดนีเซียเราก็เห็นว่าโอ้ยเขามีบทบาทนำอย่างยิ่ง แล้วก็ มีพลัง มันเป็นทั้งรากฐาน เป็นทั้งพื้นฐานและทั้งภูมิฐาน เป็นวัฒนธรรมและเป็นอารยธรรมของประเทศเราจริงๆครับ
และขณะเดียวกันสุดท้ายเลยเนี่ยนะครับเราจะทำยังไงให้ทำให้เกิดการยกย่องเชิดชู คนที่ทำงานทางด้านศิลปวัฒนธรรมที่เป็นพื้นบ้านพื้นเมือง ในทุกพื้นที่เลยและเป็นโอกาสสำคัญครับทิศทางการปฏิรูปประเทศด้านศิลปวัฒนธรรมรวมทั้งนโยบายการปฏิรูปประเทศเปิดโอกาสให้เราละรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบเจ็ด นะครับอย่างที่ท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์พูดถึงเนี่ยนี่คือโอกาสสำคัญครับเราจะพัฒนาให้เป็นนโยบายและกฎหมายลูกได้อย่างไรนี่คือสิ่งที่พวกเราจะมีส่วนร่วมได้ครับ
สิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยเพื่อให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เข้าใจในพื้นฐานที่เป็นรากเหง้าของเรา ด้วย เราต้องลึกซึ้งด้วยไม่ใช่เข้าใจอย่างเดียวลึกซึ้งรากเหง้าเข้าใจปัจจุบันเพื่อจะได้รู้เท่าทันอนาคตครับ